ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์วันนี้หนิงดาจันเป็นหนึ่งนะคะ
คุยแซ่บโชว์ค่ะ ค่ะ พี่หนิงถามนิดนึงสิพี่หนิงเนี่ยสนิทกับทางดีเจมะตูมมีคุยกันบ้างไหม
จ้ะ ค่ะ อ่ามีคุยกันบ้างไหมนะคืออันนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ร้อนแรงตลอดสัปดาห์ในเรื่องราวของดีเจมะตูมเตชินเนี่ยนะคะหลังจากที่ได้ตรวจพบเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่ใครหลายๆคนสงสัย
ค่ะ
นะอาจารย์ลามไปจนถึงพฤติกรรมทั้งในจอนอกจอของเจ้าตัวนะคะและล่าสุดก็เรื่องประเด็นการศึกษา
ค่ะ
ที่เป็นประเด็นนะคะเมื่อวานเนี่ยหลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าคุณมะตูมเองเนี่ยได้ออกมาไลฟ์นะคะตอนประมาณ สิบสี่นาฬิกาซึ่งได้มีการไลฟ์สดเปิดใจถึงกรณีการเกิดเรื่องเนี่ยเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเรามาสรุปกันให้ฟังเป็นความเข้าใจง่ายๆกันสักนิดนึง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ซึ่งในการไลฟ์ของมะตูมเองเมื่อวานก็มีคนไปโจมตีว่าเอ๊ะอยู่ในโรงพยาบาลไลฟ์ได้หรอหรืออะไรยังไงซึ่งอันนี้เนี่ยทางคุณมะตูมเองเขาก็เคลียร์นะคะว่าเขาได้มีการแจ้งทางโรงพยาบาลแล้วก็ขออนุญาตทางโรงพยาบาลก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อัปเดตอาการล่าสุดของดีเจมะตูมตอนนี้เนี่ยยังตรวจพบเชื้ออยู่
ค่ะ
นะคะส่วนอาการแทรกซ้อนเนี่ยไม่มีอะไรสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้วปอดเนี่ยก็เป็นปกติดีจริงๆตอนนี้ก็สามารถออกไปเขาเรียกว่ากลับไปเก็บนอกโรงพยาบาลได้แล้วอะคือไปเก็บตัวที่บ้านได้แล้ว
ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่แต่ตัวของ มะตูมเองเนี่ยเขาเลยตัดสินใจว่าเขาขออยู่เพื่อความปลอดภัยของใครหลายคนดีกว่าค่ะ
ค่ะ นะคะอ่ะกรณีของงานวันที่ เก้า มกราที่เกิดเรื่องเนี่ยมะตูมบอกว่าวันนั้นเนี่ยตั้งใจแค่จะออกไปกินข้าวกับเพื่อนสนิทแล้วก็คุณแม่นะคะออกไปกันแบบกินข้าวเล็กๆภายในครอบครัวซึ่งยืนยันว่าไม่ได้มีเพื่อนดาราแล้วก็ไม่มีการเกิดห้องไม่ได้มีการเปิดห้องพักที่โรงแรมจริงๆแต่ตอนกลางคืนเนี่ยหลังจากทานอาหารกันปกติก็ไม่ได้มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์แต่อย่างใดนะคะแล้วก็หลังจากเสร็จงานตรงนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสามทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ตรงดาดฟ้าของบายันทรีที่เป็นข่าวนะคะก็ลงไปเจอน้องๆที่เขาเอาของขวัญเอาช่อดอกไม้มาให้
ค่ะ
ส่วนเพื่อนบางคนที่อยู่บนดาดฟ้าที่รับประทานอาหารเนี่ยก็มีการเดินทางกลับบ้านไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวตัวเขาเองเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจองห้องคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เปิดห้องสำหรับการปาร์ตี้แต่จองห้องพักเอาไว้สำหรับที่จะที่จะอยู่พักในคืนวันเกิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆบางคนที่ที่มาร่วมงานเนี่ยเขาก็ได้มีจองห้องพักเอาไว้เหมือนกันก็คือเขาบอกว่าต่างคนก็ต่างแยกกันอยู่คนละห้องแต่คุณผู้ชมคะมันมีกรณีว่าในงานวันเกิดวันนั้นเนี่ยได้มีการดื่มเหล้าในงานปาร์ตี้จริงไหมเดี๋ยวเราจะมีเสียงบางช่วงจากกรณีนี้ให้ค่ะเอาไปฟังเสียงมะตูมค่ะ
แยกห้อง ค่ะ
สิ่งที่ตูมอยากจะพูด แล้วก็เป็นความจริงที่ตูมยังไม่ได้พูดที่ไหน นั่นก็คือเรื่องราวของการดื่มแอลกอฮอล์ในห้อง มีจริงๆครับตูมยอมรับว่ามันมีการดื่มเหล้าในห้องจริงๆซึ่งไม่ใช่เป็นเหล้าที่เอามาจากโรงแรมหรือว่าเป็นเหล้าที่สั่งจากโรงแรมโรงแรมไม่มีการขายเหล้าแต่เพื่อนตูมหลายคนที่เขามาหาทีหลังมีการหิ้วเหล้ามาเป็นขวดเลยเพราะส่วนใหญ่แล้วปกติตูมอ่ะจะได้ของขวัญวันเกิดไม่เป็นดอกไม้ก็เป็นเหล้าแล้วก็เป็นเค้กคือมันมีอยู่แค่นี้จริงๆจะมาโกหกว่าไม่ดื่มเหล้าในห้องก็ไม่ได้โอเคคนมันก็ นะฮะมันมันคือเราคิดว่าเรามันดื่มในห้องส่วนตัวแล้วอันนี้คือเรา ทำผิดครับ
อืม
สิ่งที่ตูมอยากจะพูด แล้วก็เป็นความจริงที่
อ่ะสรุปในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ก็อย่างที่หลายๆคนสงสัยว่า
เรื่องราว
ค่ะ
เกิดขึ้นจริงไหมนะคะ
การ
ก็มีการยอมรับว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์จริงๆในห้องนะคะแต่ไม่ใช่เป็นแอลกอฮอล์ที่แบบ
ตูมยอมรับว่ามันมีการ
ทางโรงแรมเอามาเสิร์ฟ
ดื่มเหล้าในห้องจริงๆซึ่งไม่ใช่เป็นเหล้าที่เอามาจากโรงแรมหรือว่าเป็นเหล้าที่สั่งจากโรงแรมโรงแรมไม่มีการขายเหล้า
ก็คือเป็นจากที่เพื่อนๆนำมาให้ในวันเกิดก็ยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยทำผิดจริง ซึ่งจำนวนคนที่มาในงานวันเกิดวันที่เก้าเนี่ยล่าสุดเขาสรุปออกมา
ทีหลัง
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ว่า
หิ้วเหล้ามาเป็นขวด
มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดแปดรายแต่ว่าตอนนี้ทุก
แปดราย
ติด
คนก็หายดีเป็นปกติ
จะได้ของขวัญ
ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วอ่ะ
เป็นเหล้าแล้วก็เป็น
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีกรณีไปจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จะมาโกหกว่าไม่ดื่มเหล้าในห้อง
ค่ะ
และกรณีดารา
ก็ไม่ได้โอเคคนมันก็
ที่มาในงานชื่อน้องโอ๊ตนะคะรวมถึงข่าวที่มีการใช้สารเสพติดและปาร์ตี้เซ็กหมู่
นะฮะมันมันคือเราคิดว่าเรามันดื่มในห้องส่วนตัวแล้วอันนี้คือเรา
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกับมะตูมกันเลยค่ะ
อ่ะส่วนเรื่องข้าวโอ๊ตเนี่ยตูมขอโทษ จริงๆครับที่ตูมเคยให้สัมภาษณ์ในรายการไปว่าไม่มีเพื่อนดารามา ตูม ไม่รู้มาก่อนจริงๆครับว่าข้าวโอ๊ตเป็น ดาราจริงๆนะครับจริงๆจากใจจริงเลยอ่าเรื่องการใช้สารเสพติด ในงานตูมมีคนเห็นว่าตูมแบบมัดฉีดเข้าเส้นทำคืออธิบายเป็นช็อตๆๆได้เลย ไม่จริงนะครับ ไม่รู้จะหาหลักฐานอะไรมาแต่ฉีดเข้าเส้นอะไรคือคือมันขนาดนั้นมันมันตูมว่ามันอันนี้คือเกินความเป็นจริงไปได้คนที่คนที่พูดไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในงานเรายอมรับแล้วว่าในงานเรามีการดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้คือยอมรับแล้วแต่ว่าขนาดคือตูมก็คือปล่อยผ่านนะครับตูมปล่อยผ่านอันนี้เลยแล้วก็เรื่องเรียกผู้ชายมา entertain นายแบบสี่คนมาลุมอะไรอย่างเงี้ยคือ ตูมไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเรื่องนี้เลยเรื่องรสนิยมส่วนตัวของตูมคือตูมบอกเลยนะว่าณวันนั้นตูมไม่ได้เจอนายแบบตูมไม่ได้เจอนายแบบเลยสักคนหนึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วและก็คือตูมไม่จำเป็นต้องออกมา confirm อะไรเพราะพี่ๆสื่อมวลชนก็ไปสัมภาษณ์น้องๆทุกคนเรียบร้อยแล้วก่อนตูมด้วยซ้ำน้องๆบางคนตูมไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเลยด้วยซ้ำหรือบางคนตูมเจอแค่อีเวนต์ด้วยซ้ำ อะไรเงี้ยครับคือก็คือเคลียร์เรื่องนี้ไปอ่ะส่วนเรื่องข้าวโอ๊ตเนี่ยตูมขอโทษ
ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องการไปเชียงใหม่ยอมรับว่าไปมาจริงนะคะ
จริงๆครับ สัมภาษณ์
อ่าค่ะ
และอยากจะบอกเหตุการณ์การแพร่ระบาดทั้งหมดมันเกิดขึ้นในวันที่ เก้า ที่จัดงานเท่านั้น
ค่ะ
ไม่
สำหรับกรณีข้าวโอ๊ตยืนยันว่าไม่ทราบมาก่อนว่าข้าวโอ๊ตเป็นดาราเพิ่งมารู้จริงๆว่าเขาเป็นศิลปินหลังจากนั้นสำหรับเรื่องยาเสพติดเรื่องนาย
ค่ะ ค่ะ
ในงานตูมมีคนเห็นว่าตูมแบบ
แบบเอ็น มาตูมบอกว่าพวกเนี้ยปล่อยผ่านไปเลยค่ะรวมถึงไม่เคยสั่งลาไม่เคยใส่ท่อหายใจไม่เคยอะไรๆทั้งสิ้นเลยค่ะพี่หนิง
ฉีด
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นประเด็นจนเกิดแฮชแท็กใน Twitter เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือเรื่องของกรณีประวัติการศึกษาซึ่งเรื่องเนี้ยมะตูมแจ้งว่าซีเรียสมากๆคือประวัติการศึกษาเนี่ยยอมรับว่าไม่เคยพูดแน่นอนว่า
ค่ะ
จบจากคณะอักษรศาสตร์ศิลปากร แต่บอกตลอดนะคะว่าจบจากเยอรมันแล้วก็ไม่ได้จบปริญญาตรีด้วย
ค่ะ
ที่เรียนไม่จบเพราะมีโอกาสมาทำงานในวงการบันเทิงตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องที่ใครจะขุดเรื่องเก่าๆในสมัยกรณีที่เป็นเน็ตไอดอลยอมรับว่าทุกคนน่ะมีอดีต แต่ถ้าทำอะไรให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษ
ก็สุดท้ายเลย
และตัวเองเนี่ยก็อยากที่จะจบเรื่องนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ย
ตูมไม่มี อะไร
ก็ได้รับบทบาทการลงโทษของทางสังคมไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงไลฟ์ของมะตูมกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตูมขอแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ตูมไม่มี อะไร หรือคำพูดสวยหรูอะไรมาพูดให้คนเชื่อหรือคน เข้าใจได้นอกจากคำว่า ตูมขอโทษครับ มันอาจจะฟังบ่อยมากเลยนะครับคำนี้ในไลฟ์นี้แต่ตูมขอโทษครับ ตูม ไร้ความรับผิดชอบไร้สามัญสำนึกต่อสังคมเองจริงๆครับไม่ต้องรอให้คนมาด่าหรอกครับมันมันคือเรื่องจริง ตูมผิดเองครับแล้วตูมขอโทษ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ตูมไม่มี
ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ดีเจมะตูมไลฟ์สดจบนะคะ
ค่ะ
ทางรายการเราเนี่ยได้
ค่ะ
คนเชื่อ
ติดต่อโทรไปขอสัมภาษณ์ทางดีเจมะตูม
ค่ะ
เข้าใจได้นอกจากคำว่า
แต่ทางด้านดีเจมะตูมยืนยันว่า
ตูมขอโทษครับ
ไม่สะดวกไม่สะดวกค่ะ
ไม่ขอไม่สะดวกค่ะ และอยากให้เรื่องนี้จบที่ไลฟ์นี้
อาจจะฟังบ่อยมากเลยนะครับคำนี้ในไลฟ์นี้แต่ตูมขอโทษครับ
ทางเราเข้าใจดีนะคะว่าเรื่องราวต่างๆของดีเจมะตูมเกิดขึ้นเป็นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยขอให้ดีเจมะตูมรักษาตัวเองให้หายปกติในเร็วๆวันค่ะ
ไร้ความรับผิดชอบ ไร้สามัญสำนึกต่อสังคมเองจริงๆครับไม่ต้องรอให้คนมาด่า
อ่าแล้วก็อีกประเด็นที่เป็นเรื่องขึ้นมานิดนึงอะนะคะ ก็เป็นเรื่องของเพื่อนรักของคุณมะตูมก็คืออย่างดีเจต้นหอมศกุนตลา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเมื่อวานเนี่ยในระหว่างที่ดีเจมะตูมได้ไลฟ์สดเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการเข้าไปฟังและก็ให้กำลังใจเพื่อนสนิทด้วย ก็มีหลายคนออกมาคอมเมนต์นะคะ ชาวเน็ตก็ยังคงแบบว่าค้างคาใจในกรณีที่มีการมาคอมเมนต์ในเรื่องของดีเจมะตูมนะคะ
ค่ะ
หลายๆเรื่องอย่างเช่นคำที่แบบว่าเขียนแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เดือดกันก็คือ ขอโทษนะ อันนี้เราอ่านตามที่ที่ที่เขาเขียนนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
บอกว่ามึงก็ตั้งใจฟังสิคะ มึงจะได้ไม่งงอ่าในระหว่างที่มะตูมไลฟ์คุณต้นหอมก็บอกว่ามึงก็ตั้งใจฟังสิคะ
ค่ะ ค่ะ
มึงจะได้ไม่งง
ค่ะ
ซึ่งบอกก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยดีเจต้นหอมก็ตอบชัดๆกับทุกคนไปแล้วว่าไม่ได้ปกป้องดีเจมะตูม
ค่ะ
ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดด้วยสำหรับเรื่องนี้นะคะอ่ะ
ค่ะ พี่หนิงคะขออนุญาตถามค่ะเรื่องนี้เนี่ยพี่หนิงเจอผลกระทบบ้างไหมคะ
จ้ะ จะว่าเป็นผลกระทบคงไม่ใช่อาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆในเรื่องของดีเจมะตูมเนี่ยเรียกมะตูมเนี่ยคือยอมรับว่ามะตูมก็เป็นเพื่อนสนิทกับหนิงนะคะ
ค่ะ
ในกรณีที่น้องเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาในส่วนผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิด
ค่ะ ค่ะ
หนิงเองเนี่ยมีโอกาสโทรคุยกับมะตูม
ค่ะ
เราก็คือเอางี้เวลาถามโทรคุยกันเราก็จะถามกันแค่อาการ
ค่ะ
อะอาการเป็นยังไง แต่ไอ้เรื่องที่ลึกๆหลายๆอย่างบางทีเอาพุ่งตรง อยากรู้ไหมอยากรู้
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเองเราก็ไม่กล้าที่จะไปถามเขาเองตรงๆ ก็จะถามผ่านคนอื่น อย่างเช่นคุณมดดำอย่างเงี้ยก็จะถามผ่านคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เหมือนเป็นการเช็คไทม์ไลน์กันอะให้รู้ว่านาทีนี้เอาจริงๆคนเรามันก็ต้องเช็คไทม์ไลน์กันนะเนอะว่าว่าความปลอดภัยคืออะไรนะและอย่างกรณีที่ที่อาจารย์ถามว่ากระทบไม่กระทบก็คือคอมเมนต์
ค่ะ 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 ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ที่วันนั้นดีเจมะตูมเองเนี่ยออกมา บอกว่าตัวเองติดโควิดอัดคลิปแล้วหนิงก็ไปคอมเมนต์หนิงก็ยอมรับความผิดว่าเฮ้ยคอมเมนต์วันนั้นเนี่ยหนิงเขียนคอมเมนต์สั้นไปนิดนึงแต่เจตนาของหนิงก็คือแค่ต้องการที่จะส่งกำลังใจให้เขารักษาตัวในเรื่องของอาการป่วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ในเรื่องของผิดเราก็ว่าว่าเฮ้ยผิดก็คือต้องยอมรับว่าผิดแล้วก็แก้ไขสิ่งที่ผิดให้มันดีขึ้นนะคะอ่ะตอนนี้มะตูมเองก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันนะคะอ่ะขอบคุณข่าวจากสนุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะ
ดอท คอม ด้วยค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด
วัน
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ